นะครับก็ไม่มีสติเวลาทำอะไรพลาดไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปหวนระลึกให้เป็นทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะตรงนั้นก็คือการสร้างภพภูมิที่ไม่รู้จบนะสร้างภพภูมิที่ไม่รู้จบ อะไรผิดแล้วพลาดแล้วผ่านไปแล้วตอนนั้นทำไปด้วยการประมาทขาดสติก็แล้วแต่ ก็มีสติแล้วก็รู้ว่าไม่ทำอีกก็เท่านั้นเองนะฮะ อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริง
เคยมีใครสักคนที่บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้นและบีบมันไว้ บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือที่มือเริ่มสั่นใครคนนั้น ยิ้มให้ฉัน เธอต้องเจ็บบ้างใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ให้เธอของเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รักมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบบนั้นเอง
ครับเพียงแค่รู้ทัน นะ กิเลสทั้งหลายจะเริ่มทำงานกันได้ยากขึ้น ปกติเรื่องราวอย่างนี้เวลาอ่านบนหนังสือบนจอบนชาร์ตก็มีความรู้สึกว่า แต่พอลงไปในชีวิตจริงๆในสถานการณ์จริงๆมันไม่เป็นอย่างนี้ เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นที่ suanyindee ธรรม ในวันที่ 4ในวันที่คุณแม่มอบ suanyindee ธรรมให้กับโลก วันนั้นสุภกิจเป็นตากล้องอย่างที่ท่านเห็น เดินยิงถ่ายภาพแทบจะใส่ auto motor drive เลย นะรัวยิ่งกว่าปืนกลอีกนะ ในช่วงเวลาไม่กี่นาทีของพิธีนั้นเนี่ย ถ่ายรูปไปเกือบ500รูป เพราะว่าต้องการจะเก็บทุกอย่างให้ได้มากที่สุดในบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ในวันนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้น รูปทุกตอนอยู่หมด ยกเว้นภาพในพิธีเปิด suanyindee ธรรมพิธีมอบ suanyindee ธรรม โหลดเข้าคอมพิวเตอร์ทั้งหมดแล้วทุกอย่างอยู่ครบยกเว้นภาพชุดนั้น แล้วที่ตัวกล้องกด delete all ไปเรียบร้อย สรุปไม่มีอะไรเหลืออีกเลย ในกล้องไม่มีไฟล์ชุดนี้ ในเครื่องคอมทุกภาพมีหมดยกเว้นพิธียก suanyindee ธรรมที่ไม่มีภาพเลย ลองนึกถึงหัวจิตหัวใจของคนคนนั้นดูว่าวินาทีนั้นจะเกิดอะไรนี่แทบจะต้องให้ออกมาพูดเลย สุภกิจรู้สึกยังไงทุกคนผมเชื่อว่าเดาออกเลย แทบจะไม่รู้จักตัวเองไปไว้ที่ไหนเรียกช่างคอมพิวเตอร์เรียกทุกคนมากู้ทุกคนมีแต่ด่าซ้ำเติม มึงทำยังไงก็ทำโอ้โหไอ้คนนั้นจะตายอยู่แล้ว สิ่งที่สุภกิจมาเล่าให้ผมฟังแล้วก็มาบอกผมตอนหลังคือสิ่งที่เขาคิดคือ โทษนะเขาบอกผมว่ากูจะบอกพี่หมีว่าไงดีวะเนี่ย แล้วก็เห็นภาพว่าพี่หมีกระโดดถีบกูแน่เลย5 ทุ่มเขาก็เดินกลับไปด้วยหน้าตาเคร่งเครียดกลับไปที่ห้องเขาพักห้องเดียวกัน ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปเขาก็บอกว่าพี่ รูปที่พิธีมอบ มันหายไปหมดเลย แล้วก็หยุด มันหายเลยพี่ผมเขาพยายามจะอธิบายทุกอย่างผมบอกว่า นอนเถอะ ไม่ใช่พี่หมดเลยนะไม่มีอะไรเหลือเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย บอกนอนซะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้กูแต่งตัวเหมือนเดิม คิดบอก เฮ้ยพี่ นอนเถอะเหนื่อยกันมาทั้งวันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันนะ แล้วใจทำไม ไม่รู้ก็นอน คิดก็หลับสนิทเพราะเขาก็เหนื่อยแทบตายเหมือนกัน เช้ามา ผมก็แต่งตัวเหมือนเดิม ก็กะจะบอกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์เดี๋ยวมอบใหม่ได้ไหม มันจะไปยากอะไรชีวิตจะสร้างเงื่อนไขทำไมเพราะมันไม่มีก็ไม่มีแต่สุดท้ายเขาก็โทรศัพท์ไปเรียกช่างกล้องร้านถ่ายรูปแถวนี้มากู้กันใหญ่เลยนะทุกอย่างก็กลับที่มันเหมือนเดิมจนมีภาพให้ถ่าย คุณแม่มอบ suanyindee ธรรมเพื่ออะไรครับเพื่อความว่าง ก็ได้ความว่างกลับไป เขาก็ทดสอบดูว่าใจคุณว่างจริงหรือเปล่าถ้าทุกคนว่างกันเป็นปกติเขาก็คืนให้เท่านั้นเอง ก็บททดสอบเล็กๆน้อยๆกิจก็บอกว่า วินาทีนั้น เขาพูดไม่ถูกเลยเขาบอกผมว่ามันเหมือนยกกล่องที่เห็นว่ามันหนักมากเลยแต่พอยกแล้วมันไม่มีน้ำหนักเลยมันเบาหวิวเลย สิ่งที่เขาเดินแบกไปตลอดทางเพื่อจะเดินกลับเข้าไปที่ห้องแล้วจะบอกผมสิ่งที่ได้พบเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องตาลปัตร ชีวิตจริงๆต้องอยู่กันอย่างนี้ครับ นะไม่ใช่อ่านแล้วก็ดูไปเฉยๆแต่ทุกคนพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไม่เคยมีใครนิ่งเลย มีแต่คนประเคนใส่ รุมกระทืบ คนที่ไม่ใช่ความผิดของเขาเลยมันเป็นความผิดด้านเทคนิคเท่านั้นเองเขาจะไปรู้ได้ยังไง แต่ไม่มีใครคิดถึงเรื่องนี้เลยทุกคนประเคนใส่กันไม่หยุดเลย เพราะฉะนั้นที่บ้านเราก็เหมือนกันคนที่มีค่ากับเราก็เหมือนกันนะครับฝากเอาไว้ในช่วงนี้ก็คงเบรกเท่านี้ก่อน